เข้าใจว่า อาจจะปรารถนาดีเอาไว้ให้ลุงกับป้าแต่เชื่อเถอะลุงไม่รับแน่นอนเพราะว่าลุงปฏิเสธพี่ชัยกับสาวมนมาตลอด แม้แต่บ้านที่ลุงจิมขาย ลุงก็ไม่อยากให้ขายเพราะว่าคนที่ซื้อคือใครคะ คนที่ซื้อคือ FC แทนที่ FC จะเอาเงินมาช่วยทนุบำรุงลานปู่ แต่ FC ก็ต้องเอาเงิน ไปซื้อบ้านยูทูบเบอร์ เพราะว่าความอยากให้มี อยากให้คงสภาพมีบ้านยูทูบเบอร์อยู่เป็นที่ระลึก ซื้อแล้วก็ไว้ให้ลุงแต่เงินก็ให้ยูทูบเบอร์ อันนี้จะเอาเปรียบ FC มากเกินไปนี่คือสิ่งที่ลุงคิด ทุกคนที่พูดอะไรข้างหลังไมค์เนี่ยไม่ใช่ป้าไม่ระแคะระคายหรือไม่รู้แต่ป้าก็ให้เกียรติทุกคน ให้เกียรติส่วนใครจะมาชิงมาชังป้าหรือไม่พอใจลุงป้าเนี่ยป้าไม่เคย ไปว่าอะไร ก็เอาให้เต็มที่เอาตามสบายใจป้าก็บอกตามสบายใจแต่ว่ารู้ไหมรู้ แต่ไม่พูด ในกรณีนี้ไม่ต้องทำคลิปแล้วว่ามอบบ้านให้ลุง เพราะพี่ชัยกับสามนรู้ดีว่าลุงไม่รับยิ่งมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ลุงยิ่งไม่รับ คือลุงรู้ว่า ตอนที่ประกาศขายเนี่ย คือจะไม่เอาบ้านไม่เอาอะไรไม่เอาของอะไรเลยในบ้านคือยังคงสภาพเดิม ตอนที่จะขายน่ะถ้าหากว่ามีคนตกลงซื้อเนี่ย บ้านสีชมพูก็คงไม่อยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามันราคาสูงไปก็ไม่มีใครซื้อแค่นั้นเอง ก็อยากให้เข้าใจกัน ว่าไม่ใช่ป้าจะโง่เง่าต่อตุ่นจนไม่รู้อะไรแต่ไม่พูดเพราะให้เกียรติ ทุกๆคน แต่ไม่อยากให้ไปหลอก FC อีก ฝากยูทูบเบอร์ทุกคน อย่าเอาความ เอาอกเอาใจพูดอ่อนพูดหวานอะไรพวกเนี้ยไปหลอก FC แบบนี้อีก หลายท่านมากที่โดน
กูอยากรู้ กูอยากรู้ กูอยากรู้
เห็น เอางี้เดี๋ยวพูดนิดนึงไม่รู้ลุงพูดหรือยัง ไม่รู้ลุงว่าลุงพูดหรือยังนะ พอดีเห็นคลิป พี่ชัย ขออนุญาตแล้วกันนะเห็นคลิปพี่ชัยพูดถึงเรื่องบ้านสีชมพู ยังใช่ไหมป้าเห็นไหมนี่ป้าออกระหว่างการเดินทาง ปัญหาบางอย่างเนี่ยบางทีถ้าป้าไม่พูดบางทีมันก็อาจจะ คลุมเครือกันอยู่ก็ไม่อยากจะให้พูดอะไร เยอะแยะมากมายเนาะ ตรงนี้นะคะสำหรับบ้านสีชมพูนะ มีมืดก็มีสว่างค่ะใช่แล้ว มีมืดก็มีสว่าง พูดให้จบ จริงๆไง เรื่องของพี่ชัยกับสมนกับ พี่พิรวันเนี่ยจริงๆป้ารู้ มาตลอดหลายๆอย่างนะแต่ป้าไม่เคยพูดนะ ก็ให้เกียรติซึ่งกันและกัน เราจะพูดรวมๆนะป้าคิดว่าลุงสำหรับบ้านสีชมพูเนี่ย ป้าคิดว่าลุงชัดเจนตลอดนะลุงชัดเจนตลอดว่า พี่ชัยย้ายไปเนี่ยตั้งแต่แรกตั้งแต่พี่ชัยมีบ้านมีที่ดินนะและลุงก็บอกตลอดว่า ไม่ต้องเอาไว้บ้านยูทูบเบอร์น่ะ FC เขาสร้างให้ คุณต้องเก็บเอาไว้ เป็นที่ระลึก เขาซื้อให้เขาทำให้เนี่ย ไม่ใช่เงินน้อยๆ เขาทำให้ไม่ใช่เงินน้อยๆอันนี้ฝากพี่ชัยให้คิดนะว่าถ้ารัก FC เนี่ยนะคะไม่ต้องทิ้งอะไรไว้ให้ลุงกับป้าก็ได้สิ่งที่ FC สร้างให้ยูทูบเบอร์ นะ ให้เราเนี่ยถ้ามีกำลังก็ยกไป ยิ่งถ้าไม่มีบ้านนะไม่มีบ้านเนี่ย คือไม่รู้หรอกนะว่าจะมีบ้านหลังใหม่หรือหลังเก่านะแต่ถ้า ยังเอาไว้อยู่เนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาให้กับลุง เพราะว่า FC ที่รักพี่ชัยเนี่ยเยอะ เยอะมาก แล้วลุง เอาจริงๆก็ พูดหวานไม่เป็น อะไรไม่เป็นหรอกแต่ลุงพูดชัดเจนตั้งแต่ต้น ว่า บ้าน ที่ FC สร้างให้นะยูทูบเบอร์ถ้าย้ายออก ก็ให้ย้าย กลับไปด้วย คือจะได้ไม่ต้องซื้อบ้านใหม่เอาจริงๆไม่รู้หรอกว่าผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยท่านใจดีซื้อบ้านใหม่ให้ทำบ้านใหม่ให้เนี่ยนะแล้วบ้านหลังเก่าล่ะ FC คนเก่าที่ทำให้ล่ะ คือเอาจริงๆเนี่ยนะ สำหรับเรื่องนี้ ยูทูบเบอร์หลายคนที่ขายบ้าน ที่สร้าง ย้ายมาจากกกอกเนี่ย ลุงไม่เคยเห็นด้วยเลยแม้แต่ครั้งเดียว เพราะว่าลุงคิดว่าบ้านยูทูบเบอร์แต่ละหลังเนี่ย มี FC ร่วมด้วยช่วยสร้างบ้างบางทีก็สร้างให้เลยบางทีก็เป็นทุนตัวเองบ้าง โดยเฉพาะบ้านที่ FC สร้างให้เนี่ย นะแต่ละคนคิดจะขาย ตอนสร้างเนี่ยตอนสร้างก็คือมีเงิน FC สร้างช่วย แต่ว่าพอตอนขายเนี่ย พอตอนขาย ไม่ได้ขายให้ FC แต่ขายให้ตัวเอง นี่คือสิ่งที่ลุง พูดมาตลอดและรู้สึก ไม่ชอบมาตลอดกับเรื่องนี้นะส่วนเรื่องบ้านพี่ชัยก็เหมือนกันพี่ชัยก็ประกาศขายเหมือนกันไม่ใช่ป้าไม่รู้แต่ป้าไม่พูด เพียงแต่ว่าพี่ชัยให้ราคาสูง ใครราคาสูงไปก็เลยยังไม่มีใครได้ซื้อ ก็อยากจะบอกว่า ลุงเนี่ยบอกยูทูบเบอร์ทุกคนว่า อะไรที่ FC ให้เนี่ยให้ทนุถนอมเก็บไว้ แล้วก็เชื่อว่าถึงพี่ชัยจะให้ลุงลุงก็ไม่รับ เพราะว่าลุงพูดตั้งแต่ต้นอยู่แล้วลุงเถียงกับป้าตลอดจริงๆสาวมนก็มาคุยกับป้าว่าเอาไว้ให้ป้านั่นแหละเอาไว้ให้ป้านั่นแหละนะคะจริงๆอ่ะ ป้ารู้เหตุผล ป้ารู้ว่าประกาศขายกันไปแล้ว แต่ป้าไม่พูด เพียงแต่มันขายไม่ได้แค่นั้นเองไม่คือหลายๆอย่างเนี่ยไม่ใช่ป้าไม่รู้นะ ป้ารู้หลายอย่างมากๆด้วย FC หลายๆท่านเนี่ย คุยกับยูทูบเบอร์เนี่ย ท่านก็บอกหลายคนก็บอกว่าเพื่อจะดูนิสัยใจคอนะนิสัยใจคอ ว่าเขารักลุงป้าจริงหรือเปล่า เพราะนั้นเนี่ย เข้าใจว่า อาจจะปรารถนาดีเอาไว้ให้ลุงกับป้าแต่เชื่อเถอะลุงไม่รับแน่นอนเพราะว่าลุงปฏิเสธพี่ชัยกับสาวมนมาตลอด แม้แต่บ้านที่ลุงจิมขาย ลุงก็ไม่อยากให้ขายเพราะว่าคนที่ซื้อคือใครคะ คนที่ซื้อคือ FC แทนที่ FC จะเอาเงินมาช่วยทนุบำรุงลานปู่ แต่ FC ก็ต้องเอาเงิน ไปซื้อบ้านยูทูบเบอร์ เพราะว่าความอยากให้มี อยากให้คงสภาพมีบ้านยูทูบเบอร์อยู่เป็นที่ระลึก ซื้อแล้วก็ไว้ให้ลุงแต่เงินก็ให้ยูทูบเบอร์ อันนี้จะเอาเปรียบ FC มากเกินไปนี่คือสิ่งที่ลุงคิด ทุกคนที่พูดอะไรข้างหลังไมค์เนี่ยไม่ใช่ป้าไม่ระแคะระคายหรือไม่รู้แต่ป้าก็ให้เกียรติทุกคน ให้เกียรติส่วนใครจะมาชิงมาชังป้าหรือไม่พอใจลุงป้าเนี่ยป้าไม่เคย ไปว่าอะไร ก็เอาให้เต็มที่เอาตามสบายใจป้าก็บอกตามสบายใจแต่ว่ารู้ไหมรู้ แต่ไม่พูด ในกรณีนี้ไม่ต้องทำคลิปแล้วว่ามอบบ้านให้ลุง เพราะพี่ชัยกับสามนรู้ดีว่าลุงไม่รับยิ่งมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ลุงยิ่งไม่รับ คือลุงรู้ว่า ตอนที่ประกาศขายเนี่ย คือจะไม่เอาบ้านไม่เอาอะไรไม่เอาของอะไรเลยในบ้านคือยังคงสภาพเดิม ตอนที่จะขายน่ะถ้าหากว่ามีคนตกลงซื้อเนี่ย บ้านสีชมพูก็คงไม่อยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามันราคาสูงไปก็ไม่มีใครซื้อแค่นั้นเอง ก็อยากให้เข้าใจกัน ว่าไม่ใช่ป้าจะโง่เง่าต่อตุ่นจนไม่รู้อะไรแต่ไม่พูดเพราะให้เกียรติทุกๆคน แต่ไม่อยากให้ไปหลอก FC อีก ฝากยูทูบเบอร์ทุกคน อย่าเอาความ เอาอกเอาใจพูดอ่อนพูดหวานอะไรพวกนี้ไปหลอก FC แบบนี้อีก หลายท่านมากที่โดน แต่ทำไมป้าถึงไม่เอาออกมาพูดเพราะป้าให้เกียรติยูทูบเบอร์ อยากให้คุณออกไปแบบทุกคนน่ะ แบบสะอาดสะอ้านลุงป้าจะสกปรกก็ช่างมัน เพราะว่าลุงกับป้าเนี่ยมีคดีมีทุกอย่างมีสมเลเทเมาเยอะแยะเละเทะนะทุกคน เอาง่ายๆที่บอกนี่คือ ฝาก YouTube ทุกคนเลยนะ ที่ มีแม่ FC ที่รักและเป็นห่วง อย่าเอาอะไรไปหว่านล้อมท่านจน บางคนเนี่ยหมดไปหลายเยอะ มากๆแต่กว่าที่ป้าจะรู้บางทีก็ หมดไปเยอะแล้ว ป้าบอกยูทูบเบอร์ทุกคนว่า เหมือนเราเนี่ยเรามี FC คอยให้กำลังใจดูคลิปดูไลฟ์ หรือแม้แต่ช่วยเล็กน้อย เราตอบแทน FC ทุกท่านนะไม่หมด แต่สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือทำสิ่งดีๆ ตอบแทนให้ท่านได้เห็น ว่าคนที่ท่านช่วยคนที่ท่านดูแลคนที่ท่าน เอาใจใส่เนี่ยให้กำลังใจอยู่เนี่ย ทำแต่สิ่งที่ดีที่ถูกที่ต้อง ให้ท่านเห็น เหมือนที่เราเป็นสะพานบุญให้ท่าน พาท่านไปทำบุญ เพราะนั้นความซื่อสัตย์กับ FC น่ะมันสำคัญมากๆลุงกับป้าอาจจะปากไม่ดีนะ แล้วก็ไม่ค่อยพูดเอาใจใครด้วย แต่แม่ๆที่คุยด้วยทุกวันเนี่ย เขาก็รู้ว่า ถึงลุงป้าจะเป็นอย่างเงี้ยแต่ไม่เคยที่จะ โกหกแล้วก็เอาเปรียบ